ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Dragon Slayer Online กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของ 4 อาชีพพื้นฐานนะครับของเกมนี้ว่าจะมีอะไรกันบ้าง แล้วก็แต่ละอาชีพเนี่ยแต่ละสายเนี่ยจะแบ่ง ขึ้นไปเลเวลสูงๆเนี่ยจะแบ่งเป็นกี่สายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น2สายนะ แล้วแต่อาชีพกันนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันที่อาชีพแรกกันก่อนเลยนะครับ อาชีพแรกนะครับ Warrior นั่นเองนะครับ หรือเป็นอาชีพที่เป็นแท้งของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งอาชีพนี้จะแบ่งออกเป็น 2 สายในเลเวลที่ 30 นะ ก็คือเป็นสาย Axe กับ Sword นะครับ ซึ่ง Axe เนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะ damage ค่อนข้างสูง แล้วก็มี debuff ลด HP คู่ต่อสู้นะ สร้าง damage crit damage ค่อนข้างจะสูงทีเดียว แต่ว่าความถึกจะไม่เท่ากับอีกสายหนึ่งสายดาบนะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งของอาชีพ Warrior เริ่มต้นนะนั่นก็คือสาย Sword นะครับ หรือดาบใหญ่นั่นเอง เป็นอาชีพที่ มีความถึกทนที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะผมว่าเพราะมี skill อย่าง stack HP หรือแบบ buff เพิ่ม Max HP อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถยืนแนวหน้าให้กับเพื่อนๆได้นะครับ เวลาลงดันก็อาชีพนี้ก็เป็นตัวละครที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ในการยืนชนกับบอสหรืออะไรพวกนี้นะเป็นอาชีพ Wizard นั่นเอง อาชีพนี้ก็เป็นอย่างที่รู้กันเป็นอาชีพที่สามารถทำ damage AOE หรือ damage หมู่นะครับ Area of อะไร Effect นะครับ ได้สูงสุดนะครับทำ damage ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะ แล้วมีก็สามารถ warp ไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะ ซึ่งอาชีพนี้ก็แบ่งออกเป็น 2 สายในเลเวลที่ 30 นั่นก็คือสาย Staff กับสาย Flute นั่นเองหรือขลุ่ยนั่นเองนะครับ สาย Staff ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเป็นสายคาถาสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างสูงนะ มี skill AOE นู่นนี่นั่นค่อนข้างที่เยอะทีเดียวเป็นสายที่เคลียร์มอนในดันได้ค่อนข้างไวนะครับ เวลาลงดันมีอาชีพนี้อยู่กับตี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์มอนได้รวดเร็วมากเลยนะครับ ส่วนสาย Flute ก็เหมือน ก็คล้ายๆกับพระ Priest นะครับ เพราะว่ามี skill debuff มีอะไรพวกนี้บ้างเสริมขึ้นมาบ้าง แต่ว่าจะไม่มี skill heal อะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ขาด skill โจมตีอย่างพื้นฐานของ Wizard นะครับ อย่างเช่น skill ตี AOE หรือตีธาตุต่างๆนะครับ ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับผู้ที่ชอบประมาณว่าเรียกว่าอะไร sup damage นะครับ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งได้นะครับ ดูอาชีพตัวต่อไปกันเลย ต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Priest นั่นเอง Priest นี่ก็คือคล้ายๆกับพระนั่นของเกมนี้นะครับ มีให้เลือกอยู่ 2 สายด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสาย Hammer กับสาย Glaive นะครับ สาย Hammer จะค่อนข้างที่จะมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทิ้ง skill การ heal ไว้นะครับ สามารถ buff เพื่อนได้ heal เพื่อนได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ สามารถเลือกได้ skill สุดท้ายผมจำได้ว่าเป็น skill ที่สามารถสร้าง damage ค่อนข้างแรง แล้วก็ติด stun ด้วยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะ ที่สำหรับเอาไว้ ตีมอนหมู่แล้วก็สร้าง สถานะ stun ให้คู่ต่อสู้ได้ ส่วนอีกสายหนึ่งก็คือสาย glove หรือประมาณว่าเป็นมือหรือเล็บประมาณนั้นนะครับ ก็ skill ตัวนี้ก็จะสายนี้ก็จะทำ combo ได้อย่างรวดเร็วรุนแรงนะไม่แรงมากแต่ว่าค่อนข้างรวดเร็วคล้ายๆกับ Ranger นะครับ แต่ว่าจะมี skill buff จาก Priest อยู่ด้วยนะอย่าง heal อะไรอย่างนี้นะครับ หรือเพิ่ม stack อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใครชอบ sup เพื่อนด้วยแล้วก็ damage เน้น damage เป็นหลักด้วยนะครับ ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกนึงที่ดีทีเดียว ส่วนเรามาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Ranger นั่นเองนะครับ อาชีพนี้มีอยู่ 2 สายนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยทีเดียวในเกมนี้ครับ นั่นก็คือสาย Double Sword หรือดาบคู่นะครับ กับอีกสายนึงก็คือสาย Ballista หรือปืนนะครับ ซึ่ง สาย Double Sword ก่อนแล้วกันนะ จะมีความสามารถในการสร้าง damage ที่ stack debuff ให้กับคู่ต่อสู้นะครับเหมือนกับเอาไว้ ทำ debuff ลด damage ลด def ลดเกราะของ monster นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สามารถเวลาลงบอสเนี่ย เรา สามารถฆ่าบอสได้อย่างรวดเร็วก็มีเพราะมีอาชีพนี้ครับ ส่วนอีกสายหนึ่งคือ Ballista นะครับ เป็น หนึ่งในสายยิงไกลที่หาได้น้อยนะครับ ก็คล้ายๆกับ Wizard นะ แต่ว่าอาชีพนี้จะเป็นปืนนะครับ แล้วก็สามารถยิงไกลสร้าง damage AOE ได้นะครับ มี buff เพิ่ม cri damage ค่อนข้างสูงอยู่ แล้วก็สร้าง damage ได้เช่นเดียวกับ Wizard นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับสาย Ranger นะครับ ใครที่ชอบเล่นเล่นปืนอะไรอย่างนี้นะครับ หรือชอบ ดาบคู่ก็ ลองเล่นกันดูได้นะสำหรับ Ranger นะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิว สี่อาชีพเบื้องต้นนะครับ ก็จะ พูดในเรื่องของระบบการเปลี่ยนอาชีพกันนี้กันก่อนนะครับ ก็จะตั้งแต่เลเวลแรกจนถึงเลเวล20 เนี่ย เราก็จะถืออาวุธได้แค่ชิ้นเดียวนะครับนั่นคืออาวุธอย่าง Warrior ก็จะถือได้แค่ขวานนะครับ อย่าง Wizard ก็จะถือได้คาถา Priest ก็จะถือได้แค่ค้อนนะครับสำหรับ Ranger นะก็จะถือได้แค่ดาบคู่นะครับ แต่เมื่อเลเวล20 เมื่อไหร่เนี่ยเราจะสามารถ craft ดาบใหญ่ได้อย่าง Wizard ก็จะ craft ขลุ่ยได้นะครับ อย่างพระก็จะ craft มือได้นะครับ หรือหมัดนั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นสำหรับ Ranger ก็จะ craft Ballista ได้ครับ ซึ่งช่วงเวลาเลเวล20 จนถึง 29 เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ให้เราลอง skill ลองนู่นลองนี่นั่นครับ ลองดูท่าทางว่าตัวละครเนี่ยมันเท่หรือเปล่า มันถูกใจเราหรือเปล่าครับ แล้วก็สายอาชีพที่เราอยากจะเล่นเนี่ย มันใช่สายนี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่เมื่อช่วงเวลาถึงเวล 30 แล้วเนี่ย ถ้าเราถือ อาวุธไหนๆอยู่เนี่ยเราก็จะกลายเป็นอาชีพนั้นไปโดยปริยายอย่างเช่น ผมถือดาบใหญ่อยู่ในอาชีพ Warrior class แรกนะ ถ้าเกิดผมเวล 30 ผมก็จะกลายเป็น Master ไปโดยปริยายนะครับ แต่ถ้าเกิดถือขวานเนี่ยก็จะกลายเป็น Berserker นะครับ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Wizard นะครับ ถ้าเราถือคาถาก็จะกลายเป็น Slayer นะครับ หรือสาย staff นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดถือขลุ่ยเนี่ยก็จะกลายเป็น Piper นะครับ หรือสายขลุ่ยนั่นเองนะครับ สาย fruit นั่นเองนะครับ แล้วก็อาชีพต่อมาคือพระนั่นเองครับ ถ้าเราเลือกที่จะเล่นค้อนนะครับ เป็นสายอาชีพที่สร้าง debuff แล้วก็ heal แล้วก็สามารถทำ damage ได้บ้างนะครับ ก็ถือเป็นค้อนเป็น hammer ก็จะกลายเป็น hammer ไปในทันทีนะครับที่เลเวล30 แต่ถ้าเกิดเป็นเลือกหมัดนะครับ ก็จะกลายเป็น fighter เช่นเดียวกันนะครับ อาชีพสุดท้ายก็จะเป็น ranger นะครับ ก็ถ้าเกิดเราถือดาบคู่นะครับไปจนถึง 30 เลยเนี่ย เราก็จะกลายเป็น Revenger นะครับ แต่ถ้าเกิดถือปืนเนี่ย เราก็จะกลายเป็น Ballista นะครับ หรือสายปืนนั่นเองครับไปโดยปริยายไป โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดในการเปลี่ยนอาชีพเบื้องต้นนะครับ เกมนี้เปลี่ยนอาชีพไม่ยากนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า จะต้องไปคุยอะไรนู่นนี่นั่นหาของอะไรยุ่งยากเราไม่จำเป็นนะครับ อาจจะมีคุยกับ NPC บ้างนิดๆหน่อยๆครับเพื่อสร้างครับ item ของให้เรามาลองกันนะโอเค อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งสามารถ auto quest กันได้อยู่แล้วนะครับ โอเคพูดคุยกันไปเยอะแล้วเราก็มาลองดู gameplay ของแต่ละอาชีพพื้นฐานกันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย อ่ะก็เป็นไงกันบ้างครับ พอจะเลือกเส้นทางของตัวเองกันได้ไหมครับแล้วอย่าลืมนะครับ เกมนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คลาสใหญ่ๆด้วยกันนะครับ แต่ละคลาสก็จะแบ่งออกเป็น 2 สายย่อยๆนะครับ สามารถเลือกอาวุธแล้วก็เลือกคลาสได้ตามแต่ที่เพื่อนๆต้องการนะ แต่อย่าลืมนะครับว่าจะบังคับเปลี่ยนสายตอนที่เวล 30 นะครับ ก็ให้มีโอกาสได้ลอง 2 สายนะ ตั้งแต่เวล 20 จนถึง 30 นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอาชีพนะก็ไม่สามารถพูดได้ ไม่สามารถรีวิว skill ได้ทั้งหมดนะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยไว้อีกเช่นกันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาพูดในเรื่องอะไรนั้นก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อไปนะ ส่วนในวันนี้ หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย